ส่วนเรื่องของถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยนะคะตอนนี้กลายเป็นว่าที่ไหนๆที่อยากให้แก้ก็ต้องแห่ทำคลิปไปดูชาวบ้านบ้านภูดินค่ะ ต้องบอกว่าโอ้โหลงทุนนี่ดูคุณป้าท่านนี้
จะได้เรียนน้ำแม่มนี่นะ
คุณป้า
ว่ายน้ำค่ะว่ายน้ำเห็นไหม และแกลงหลายบ่อด้วยนะคะนี่ย้ายมาอีกบ่อแล้วค่ะ
ลงหลายบ่อเลย
ลงหลายบ่อค่ะนี่
ว้า
จับปลาก็มีเอาสวิงมาจับปลาเอาแหมาทอดชาวบ้านบ้านภูดินหมู่ 5 หมู่ 11 และหมู่ 15 ที่ตำบลโคกเกาะอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ทำเหมือนกับที่เราเห็นหลายๆที่แล้วนะคะจะต้องหากิจกรรม เหมือนกับแข่งความสร้างสรรค์เหมือนกันนะ
ครับ
ว่าที่ไหนจะมีอะไรสร้างสรรค์กว่ากันที่นี่มาครบเลยค่ะจับปลาลงไปนอนว่ายน้ำต้นไม้มาปลูกก็มีทุกอย่าง เพราะอะไร
เบี้ยงน้ำ
ก็ยิ่งสร้างสรรค์เท่าไหร่คนแชร์เยอะเท่าไหร่ยิ่งได้รับการแก้ไข คุณยายยันเดชสิริอายุ 63 ปีท่านที่ลงไปนอนในหลุมน้ำขังอะค่ะบอกว่าทำอย่างเงี้ยอยากจะให้เห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน 20 ปีที่ผ่านมาไม่เคยดีขึ้นเลย 10 ปีที่แล้วมาซ่อมทีนึงใช้ได้ไม่นานก็พังอีกอะค่ะสุดท้ายก็เลยตัดสินใจทำแบบนี้แล้วก็กลายเป็นว่าที่ไหนๆอยากจะให้ซ่อมก็ต้องทำแบบนี้กัน
เดือดร้อนยังไงบ้างคะ
โอ้ยลำบากละค่ะรถกระตกหลุมตกบ่อไป ทำมาหากินก็ลำบากค่ะ
ข้าเจ้าเคยมาซ่อมให้สักทียังยาย
โอ้ยก็มาปะตาโดนแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวนี้ก็คือเก่า
บ้านพวกผมสุดเขตชายแดนอำเภอเมืองเปรียบเสมือนหมู่บ้านรัฐบาลไม่เหลียว
เนี่ย
คือไม่มีใครอยากมาทำภาพอย่างนี้หรอกนะครับถ้าพวกเขาไม่เดือดร้อนจริงๆ